สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ ก่อนที่เราจะมีไลฟ์ประจำคืนเดือนมืดในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ รวมไปถึงทั้งงานอ่านไพ่ประจำอาทิตย์นี้วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเนาะ มันเลยไม่มีคลิปอ่านไพ่ประจำอาทิตย์โพสต์ในวันอังคารนี้ค่ะ ป่านเลยรู้สึกว่าเออ เรามาทำคลิปนี้คุยกันเล็กๆน้อยๆ ก่อนที่เราจะไปเจอกันในไลฟ์ที่จะตามมาถึงตอนปลายอาทิตย์กันดีกว่าค่ะ มันมีเรื่องนึงที่ป่านอยากพูดมาก แต่ป่านรู้สึกว่าเออ ตัวเราเองอาจจะยังอยู่ในทิศทางที่กำลังเรียนรู้กำลังทำความเข้าใจกับมันอยู่ ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ระหว่างป่านกับผู้ชมทุกๆคนเราจะได้มาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเราคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง เรื่องนั้นคือเรื่องของ SPIRITUAL EGO ค่ะ ใช่ค่ะ เราทุกคนที่เลือกเดินทางจิตวิญญาณหรือสนใจการพัฒนาตัวเอง เรามีอัตตา เรามีประสบการณ์ เรามีความเชื่ออะไรบางอย่างที่มันมั่นคงฝังลึก แล้วมันทำร้ายตัวเราและทำร้ายคนอื่นได้ เพราะว่าเราเลือกเดินทางของทางด้านจิตวิญญาณค่ะ SPIRITUAL EGO เป็นเรื่องที่ป่านเพิ่งได้รู้จักมาไม่นานเนี้ยแหละ ตอนประมาณเดือนสี่เอ่อ เมษายนเนาะ ป่านมีโอกาสได้เรียนเรกิขั้นสองไป แล้วครูพูดเรื่องเนี้ยเป็นครั้งแรกกับป่านว่าแบบเคยได้ยินไหม SPIRITUAL EGO รู้ไหมว่ามันคืออะไร แล้วสังเกตตัวเองออกไหมว่าเรามี SPIRITUAL EGO หรือเปล่า ป่านมีโอกาสได้อ่าน article เนาะ บทความหรือฟังคลิปมาเล็กๆน้อยๆแล้ว แล้วมันพอมองเห็นภาพได้บ้างเหมือนกันว่าเฮ้ย ในจุดหนึ่งของกระบวนการการเดินทาง สามสี่ ปีเนี้ยของตัวป่านเอง มันมี SPIRITUAL EGO หรืออัตตาในเรื่องราวของทางด้านจิตวิญญาณเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งไม่แปลกเลยค่ะ SPIRITUAL EGO เหมือน EGO มาก ไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันมีประสบการณ์แบบนี้ ฉันมีความเชื่อแบบนี้ แล้วมันเลยทำให้ฉันแข็ง หรือทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีมุมมอง มีความแตกต่าง มีความสูง มีความเรียนรู้อะไรได้มากกว่าคนอื่น SPIRITUAL EGO เหมือนกับ EGO เลย นั่นคือในกระบวนการความรู้ที่เราศึกษามา ในกระบวนการของการพัฒนาชีวิตที่เราเดินทางมาถึงจนถึงขณะเนี้ย มันสร้างตัวตนอะไรบางอย่างให้กับเรา มันสร้างประสบการณ์ มันสร้างความรู้ที่บางครั้งมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่สูง หรือว่าเราเห็นผู้คนคนอื่นมีความแตกต่างกับตัวเราเองมากจังเลย มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่ประมาณ สองสาม หัวข้อค่ะ ที่ป่านรู้สึกว่าเฮ้ย เออ ลองสังเกตตัวเราเอง หรือแม้กระทั่งตัวป่านเองอ่ะ ก็แอบลองสังเกตตัวเองไปแล้วจริงๆว่าเรามีเรื่องราวเหล่านี้อยู่กับเราไหม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีมุมมองประมาณเนี้ย มันเริ่มมีความเห็นที่แตกต่าง หรือมันเริ่มมีการเปรียบเทียบเรากับคนอื่นในมุมที่มันคล้ายคลึงกันประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย เราอาจจะเผลอแอบมี SPIRITUAL EGO หนึ่งสิ่งที่ก็กำลังจะกลายเป็นสมอเรือ แล้วลากให้เราเดินช้าในทิศทางของการพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเราเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่นอกเหนือจากเรื่องของ spiritual ego เนาะ ป่านว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันนิดนึงค่ะ ผ่าน Oracle ดูด้วยว่าไกด์มีอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมในเรื่องราวของคลิปวันนี้บ้างไหม ทั้งหมดนี้ฝากติดตามกันได้หลังจากนี้เลยค่ะ Spiritual Ego ค่ะ อัตตาที่เกิดจากการที่เราเดินมาในทิศทางของการที่เราศึกษาเรื่องราวของจิตวิญญาณ ป่านอยู่กับเรื่องของจิตวิญญาณมาประมาณปีที่สี่ จะขึ้นปีที่ห้าแล้วไหม ป่านไม่แน่ใจ ป่านว่าป่านน่าจะเริ่มเดินทางนี้ตอนปลายปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้ ขึ้นปีที่ห้าแล้วค่ะ และแน่นอนว่าในห้าปีเนี้ยมันเหมือนขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเขาลงเขาสำหรับตัวป่าน และป่านเชื่อว่าสำหรับผู้ชมหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันค่ะ เรามีการเรียนรู้ เรามีการปลดปล่อยตัวตน แล้วเราก็มีการเรียนรู้ใหม่ แล้วเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเรา แต่มันจะมีบางทีที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยู่ในจุดหนึ่ง แล้วฉันเข็นตัวฉันเอง ไม่ว่าจะเป็นเพราะฉันมีคุณครูช่วย ฉันมีการเรียนรู้ ฉันทำเวิร์กช็อป หรือฉันศึกษาเอง ฉันได้รับพลังงานเพิ่มเติมมาจากสถานที่อื่น มันทำให้เราได้เดินขึ้นมาสู่ยอดเขายอดหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่ที่เราอยู่บนยอดเขายอดนั้น แน่นอนว่ามันเป็นวิวที่มันแปลกใหม่เนาะ มันเป็นวิธีการมองโลกที่มันแตกต่างไปจากเดิม มันเป็นพลังงานที่บวกขึ้น มีแสงสว่างมากขึ้น เราอาจจะเผลอชื่นชม enjoy ชอบ เอ็นดู พื้นที่ตรงนั้นสูงกว่าพื้นที่อื่นๆในชีวิตเรา เรื่องราวของ spiritual ego หรืออัตตาตรงนี้มันเลยเกิดขึ้นได้ง่ายมาก เมื่อเรายึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง อย่างมั่นคงมากๆ แล้วเราเผลอลืมคิดไปเลยว่าเฮ้ย เราต้องปล่อยมือออกมาจากเรื่องราวตรงนี้ได้บ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยที่ป่ามานั่งเล่ามานั่งคุยกับทุกๆคนในคลิปนี้อะค่ะ เหมือนกันเนาะ เป็นสิ่งที่กำลังศึกษาอยู่ แต่รู้สึกว่าแบบมันคันปากจังเลยอะ มันเป็นเรื่องที่ป่านอยากพูดมาตั้งนานมากๆแล้ว แล้วป่านก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะถึงจุดเวลานั้นที่มันเหมาะสมสำหรับเรา แต่ว่าหนึ่งในความเชื่อของป่าน ป่านรู้สึกว่าในเวลาที่มันไม่เหมาะสมก็คือเวลาที่อาจจะต้องลงมือเลยแหละ จัมป์อินค่ะ <laughs> กระโดดลงมาทำ กระโดดลงมาคุย กระโดดลงมาพูด พอดีมันเป็นเพราะว่าป่านรู้สึกว่ามันเริ่มอยู่ในทิศทางของโลกที่ในช่วงเนี้ยเราต้องการพลังงานอะไรสักอย่าง ความรู้อะไรสักอย่าง ตัวตนมุมใหม่ๆอะไรสักอย่างที่จะมาประคับประคองให้เราก้าวข้ามผ่านแบบวิกฤตทางด้านสิ่งแวดล้อม สภาวะสังคม หรือปัญหา ทางโลกนี้ของเราให้ได้จริงๆ หลายๆผู้คนแม้กระทั่งตัวป่านเองเลือกเดินมาในทิศทางของการจะสนใจกับอะไรที่มันเบาบางขึ้น สนใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นองค์ความรู้ที่จะทำให้เราหลุดออกไปจากกรอบชีวิตเดิมๆที่ติดอยู่ได้ แล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ มันคือจุดแรกที่เราทุกคนเริ่มเข็นตัวเองขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาลูกใหม่ และแน่นอนว่าเฮ้ยอากาศที่มันอยู่ตีนเขาอะกับอากาศบนยอดเขาอะมันต่างกัน แต่ประเด็นคือเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีอาการอะไรแบบนี้ อยากจะลองฝากให้ทุกคนลองสังเกตดูซิว่า เออ มันมาจากจิตวิญญาณหรือเนื้อแท้ของพลังงานจริงๆ หรือว่าเรากำลังจะไปสร้างป้ายเงื่อนไข ป้ายตัวตน หรืออีโก้อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับทิศทางการเดินทางจิตวิญญาณนี้ มันอาจจะมี สองสาม หัวข้อชัดๆที่สามารถเอามาเล่าแล้วก็เอาให้ทุกๆคนลองคิดตามๆเล่นๆสนุกดูไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง มันพูดได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะ เรามักจะมีความตาสว่างวาววาบเลยที่เฮ้ยฉันอยากจะให้ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าหน้าบ้าน คุณแม่ เพื่อนฉัน คนรอบตัวฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในทิศทางตรงนี้ด้วย แต่ในทิศทางตรงนี้อะค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เพราะฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี และฉันเลยอยากที่จะกระจายข้อมูลที่ดีๆออกไปเผื่อแผ่กับคนอื่นด้วยไง อืม ในมุมที่เรามองหรือในมุมที่ หนึ่งถึงสอง ปีแรกของป่านป่าน มีอาการของตรงนี้เยอะมากเลย คือฉันก้าวไปที่ไหน ฉันก็พูดแต่เรื่องเนี้ย ที่ฉันรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยนะ มันดีมากเลยนะ เธอควรจะเข้าใจมันนะ ฉันมีองค์ความรู้อย่างนี้เลยนะ แล้วฉันพร้อมที่จะปล่อยมันออกไปมากๆเลยนะ แต่ในอดีตที่มันเกิดขึ้นสำหรับตัวป่านเองอะ มันคือ หนึ่ง เราเห็นกาลเทศะไหม <laughs> สิ่งนี้ที่เราจำเป็นจะต้องพูดจะต้องสื่อสารออกไปในขณะนั้นเลยไหม หรือว่าเราไปที่ไหนเราแอบเห็นว่าเฮ้ยเธอเจอความทุกข์เหรอ เฮ้ยเธอลองเอาเรื่องนี้ไปคิดดูสิ แล้วเราก็พร่ำพรูเรื่องนี้ แล้วเราก็บอกว่าเราเรียนรู้เรื่องนี้มา แล้วเราก็อยากให้เธอได้รู้เรื่องนี้ เพราะว่ามันดีต่อตัวเธอมากเลยนะ กาลเทศะเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่ป่านรู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ตรงนี้มากๆอ่ะ มันคือตัวป่านเองจะเคยมีมุมที่เหมือนแบบเข้าไปในทุกฟอรัมหรือแอบเปิดไปเจอ YouTube ไหนเราก็คอมเมนต์ในเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าแบบฉันรู้มาอย่างเงี้ย แล้วฉันว่ามันน่าสนใจ ลึกๆถ้าลองมอง หน้าฉากนี้ดีๆอะค่ะ ในตอนนั้นป่านมีความรู้สึกว่าเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบว่ายิ่งใหญ่มากเลยอะ แล้วเราก็อยากจะให้คนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความยิ่งใหญ่มีองค์ความรู้นี้เกิดขึ้นในตัวเราเองแล้ว อันดับที่สองเลยมันเป็นเรื่องราวที่ว่าเพราะเราเนี่ยแหละ รู้ว่าเราเดินทางมาได้ถึงจุดเนี้ยมายืนอยู่บนยอดเขาแล้ว แล้วเราเลยมองไปที่คนอื่นๆที่ยังอยู่ที่เหมือนแบบตีนเขาหรือว่าอยู่ระหว่างทางกำลังขึ้นเขาอยู่ แล้วเราเห็นความแตกต่างของพลังงานของเรากับคนกลางเขาและคนที่ตีนเขา ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นข้อที่สองเลยที่พูดถึงได้ว่าเฮ้ยบางครั้งถ้าเราเริ่มมีสายตาที่เกิดการแบ่งแยกว่าอ๋อเธออยู่แค่จุดนั้นเองเหรออะอีกคนนึงอยู่จุดนี้เหรอเฮ้ยฉันอยู่จุดนี้ไงฉันรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นฉันเลยอยากจะเข้าไปบอกกล่าวอะไรเข้าไปทำอะไรสักอย่างหยิบยื่นสิ่งที่ฉันมีส่งต่อให้กับเธอได้มันคงเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าปั่นเชื่อค่ะปั่นเชื่อว่า spiritual ego มันมีเส้นบางๆระหว่างความเมตตา กับความตั้งใจส่วนตัวความต้องการอยากจะช่วยเหลือคนอื่นกับการที่เราไม่รู้เลยอะว่าอีโก้กำลังเอาเรื่องเหล่านั้นนะหลอกเราเพราะฉะนั้นอีโก้ตรงนี้อะค่ะมันแปะป้ายตัวเราเองได้หลายป้ายมากๆเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเชิงที่เหมือนแบบว่า เออมันทำให้เรารู้สึกว่าฉันกำลังจะเมตตาคนมากเลยฉันจะให้ทุกๆคนอย่างที่ฉันรู้ว่าฉันให้ได้หรือฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังจะเหมือนแบบเผื่อแผ่ทุกๆอย่างให้กับทุกสิ่งจริงๆนะแล้วนี่คือหนึ่งในกระบวนการของการพัฒนาตัวเองและการเดินตามเป้าหมายชีวิตของฉันอย่างแท้ๆนะแต่มันอาจจะเป็น spiritual ego หรืออัตตาทางด้านจิตวิญญาณของตัวเราเองที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราเริ่มแปะแผ่นป้ายว่าฉันรู้และฉันเป็นแบบนี้และฉันมีความสามารถและฉันอยากช่วยเหลือและฉันเห็นคนนั้นดูพลังงานต่ำกว่าฉันฉันอยากจะยื่นมือเข้าไปหาและแต่ปลายทางที่สุดอะค่ะ สุดท้ายพอมาถึงจุดหนึ่งเราจะพบว่าเฮ้ยสิ่งที่สำคัญของเรื่องของจิตวิญญาณพลังงานที่เบาบางตรงนี้อะค่ะคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทุกๆคนทุกๆสิ่งทุกๆสูงต่ำสุดท้ายมันคือก้อนเดียวกันเมื่อไหร่ที่เรายังแอบมีการเหมือนแบบเหลๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนั้นมันคือซ้ายอันนี้มันคือขวาอันนั้นมันคือแบบนั้นแต่ฉันมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ มันอาจจะไม่ตรงกับเอ่อ keyword หลักหรือว่าความสำคัญหลักๆของทางด้านจิตวิญญาณหรือเรื่องของพลังงานตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วทีนี้อะค่ะในอีกข้อสุดท้ายหนึ่งที่มันค่อนข้างเห็นได้ชัดแล้วมันดูออกได้หนักมากเลยว่าแบบเราแอบติดอยู่ใน spiritual ego ตรงนี้ไหม นั่นคือเรารู้สึกว่ากระบวนการวิถีชีวิตความรู้ของฉันมันแตกต่างจากคนอื่นแล้วคนอื่นควรที่จะมีกระบวนการวิถีชีวิตการเรียนรู้ความรู้ได้เท่าฉันหรือเรารู้แล้วว่าเขามีไม่เท่าฉันแล้วเราก็ตัดสินใจไปเลยว่าเออ แกก็เป็นได้แค่นี้แหละ <laughs> เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนี้ป่านผ่านมาหมดแล้ว จากใจค่ะ ภายในห้าปีนี้เป็นอะไรที่แอบไปเผลอติดอยู่บนยอดเขาอะไรบางอย่างมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ เออ ในมุมเนี้ยมันเลยมีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเริ่มมี spiritual narcissist หรือว่าการที่เรารู้สึกว่าฉันเป็นคนที่สูงกว่าคนอื่นๆที่พลังงานแตกต่างจากฉัน ที่มีวิถีชีวิตกระบวนการที่แตกต่างจากฉัน ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ อย่างเช่น ในยุคหนึ่งเมื่อไหร่ที่เราเริ่มทำงานทางด้านจิตวิญญาณ พลังงาน เราก็มักจะรู้สึกว่าอะการกินเนื้อสัตว์ หรือว่าการใช้อะไรที่มันค่อนข้างทำร้ายต่อโลกนี้ที่มันไม่เป็นออร์แกนิก ไม่เป็นธรรมชาติจ๋าๆ มันเป็นสิ่งที่สร้างคลื่นพลังงานต่ำๆเนาะ เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการที่ตัวเราเองเนี่ยแหละ เริ่มตัดเนื้อสัตว์ออกไปจากชีวิตก่อน กินมังสวิรัติก่อน ใช้ของออร์แกนิกก่อน แต่ในขณะเดียวกันที่เรามีวิถีปฏิบัติเนี้ย เราก็แอบเผลอไปตัดสินวิถีชีวิตของคนทางด้านจิตวิญญาณอื่นๆ ที่ก็ยังอาจจะใช้อะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติอยู่ ก็อาจจะยังทานเนื้อสัตว์อยู่ ซึ่งในมุมนี้อะค่ะ มันอาจจะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ค่อนข้างชัดแล้วเลยยกให้ฟัง แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าทุกคนที่ตัดสินใจเลือกที่จะทานมังสวิรัติหรือใช้ของธรรมชาติมีพลังงานเหล่านั้นเนาะ แต่เพียงแค่ว่าเราทำได้ แต่เราไม่ตัดสินกระบวนการการใช้ชีวิตวิถีการเป็นไปของคนอื่นได้ด้วยไหม เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันเป็นอย่างนี้ แต่เธอเป็นแบบนั้น ฉันว่าวิธีการของเธอมันอาจจะไม่ให้คุณค่าการเติบโตเท่าวิธีการของฉัน นั่นแหละ เราเริ่มติดการมี spiritual ego มาแล้วค่ะ spiritual ego มันอาจจะมีอีกหลายหัวข้อมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบเราพยายามเอาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้ไปหยิบยื่นให้คนอื่นอยู่อย่างตลอดเวลา หรือว่าเราพยายามจะอยู่กับพลังงานบวกอย่างเดียวเลย เพราะว่าวันนี้ฉันรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยบนยอดเขานั้นมันคือพลังงานที่เป็นแสงสว่าง มันเป็นอะไรที่เป็นความคิดดี มันคือการ manifestation ที่ฉันจะต้องมีพลังงานลบๆอยู่รายล้อมตัวฉันเองไม่ได้ เรามีการแบ่งแยกอะค่ะ เราลืมไปเลยว่าทุกอย่างมันคือก้อนเดียวกัน มันคือ oneness เนาะ ไม่แปลก เดี๋ยวนี้ปั่นบอกทุกคนจริงๆว่าเราคิดลบได้ เรามีความโกรธได้ เรามองเห็นมันได้ เรารู้ว่าเราต้องเจอกับความเศร้าได้ แต่เราปล่อยมันออกไปให้ไวเพื่อให้เราพลิกพลังงานกลับมาใช้ในพลังงานด้านบวกได้เร็วขนาดไหนเสียมากกว่าเป็นข้อที่ดีกว่าสำหรับทิศทางนี้ที่เราเดินอยู่ได้จริงๆค่ะ พอทีนี้อะค่ะ พอเรามีการเหมือนแบบซ้ายขวาขาวดำอย่างชัดเจนมาก เราอาจจะลืมไปเลยว่าเราเลือกให้ใจกับคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้กับพลังงานที่เราอยากให้ แต่เราปฏิเสธกลุ่มคนที่เป็นพลังงานลบๆ อย่างเช่น เฮ้ย ฉันมีคู่กรณีหรือคนที่ไม่ได้มีความเป็นพลังงานใกล้เคียงกับฉัน ฉันก็ปล่อยเขาไปเฉยเลย เราไม่พร้อมที่จะไปช่วยเหลือเขา หรือเราไม่พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ใกล้เขาก็ได้ค่ะ อย่าลืมว่าสุดท้ายที่สุด เราอาจจะเผลอมีเมตตาน้อยลง เราอาจจะเผลอมีความลืมนึกถึงผู้คนรอบข้าง โลกรอบข้างที่เป็นพลังงานที่แตกต่างกับเราได้ค่ะ แต่สุดท้ายที่สุดป่านคิดว่าการกลับมานึกถึงบ่อยๆว่าเฮ้ย เราเป็นส่วนหนึ่งของทุกอย่าง และทุกอย่างมันคือส่วนหนึ่งของเราอาจจะเป็นส่วนช่วยให้เราค่อยๆปล่อยพลังงานตรงนี้ได้ค่ะ หรืออีกสิ่งหนึ่งที่ดีจริงๆแล้วมันมาจาก เออตัวอย่างที่ป่านยกให้ฟังอะถ้าเรารู้ว่าเราเดินทางมาอยู่บนยอดเขาอะไรบนยอดนึงแล้วอะค่ะ อยากให้ทราบเลยว่าในเรื่องราวของจิตวิญญาณเนี้ย ยอดเขานั้นมันเป็นเพียงเหมือนแบบหนึ่งเขาที่เราจะต้องลงมาแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆที่ยอดเขาลูกอื่น เราเดินขึ้นเดินลงเขาอีกหลายลูกมากๆค่ะ ในทิศทางนี้ไม่มีวันไหนที่มันเป็นวันที่เรารู้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าความรู้หรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในพลังงานของจักรวาลนี้จาก Source Energy นี้มันเป็นอนันต์ มันเป็น Infinity จริงๆ สมมุติว่าแบบใครหนึ่งคนเรียนรู้เรื่องของโลกเนี้ย เอาเลย โลกเนี้ยทั้งโลกหมดแล้วจริงๆอะเชื่อเหอะ มันก็จะมีโลกอื่นที่ดาวดวงอื่นที่เอเลี่ยนชาติอื่น ที่เรายังไม่รู้อยู่ดี <laughs> ป่านเชื่อจากใจอย่างนั้นค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อาจจะเป็นคลิปที่ยิงยาวไปด้วยข้อมูลที่มันไหลมาเรื่อยๆ จากตัวป่านเองจริงๆ เรามาดู Oracle กันนิดหน่อยค่ะ ว่าไกด์อยากให้พูดถึงอะไรเป็นพิเศษไหม แล้วก็ฝากทุกๆคนจริงๆนะ ในเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกตัวว่าเฮ้ย ฉันอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ฉันอยู่แบบนี้ แล้วมองมาเห็นคนข้างล่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วฉันเริ่มมีการตัดสิน หรือฉันเริ่มมีการจือปาก หรือฉันเริ่มมีการรู้สึกว่าฉันอยากจะเอาสิ่งที่ฉันรู้ไปมอบให้กับใครแบบเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เลย เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันรู้มันมากๆ อืม มันอาจจะติดอยู่ในพลังงานของ spiritual ego ก็ได้ค่ะ เอ๊ะ สุดท้ายแล้วนี่คือป่านยังอยู่กับ spiritual ego ไหมวะ เออเด็ดค่ะ Learning how to be human in the world but not of it เป็นใบที่ดีค่ะ เพราะว่าสุดท้ายที่สุดมันคือพยายามบอกว่าต่อให้เรารู้อะไรที่มันเบาบางมากๆ ลอยอยู่ในกระแสพลังงาน ลอยอยู่นอกโลกนี้หรือ จับต้องไม่ได้เลยจริงๆ เรายังเป็นคนอยู่เนาะ ในในท้ายที่สุดเรามีทั้งพลังงานของคนและมีทั้งพลังงานของจิตวิญญาณค่ะ เราสามารถผสมผสานตรงเนี้ยมารวมกันให้ได้เหมือนหยินกับหยาง ให้ฉันรู้ว่าเฮ้ยฉันมี part อย่างเงี้ยที่มันขาว แล้วมันก็ต้องมี part ที่มันดำ หรือว่าฉันมี part ที่เป็นสามมิติ แล้วฉันก็ต้องมี part ที่เป็น fifth dimension หรือห้ามิติได้ไหม เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเฮ้ยทุกๆกระบวนการของการเรียนรู้ของเราอ่ะ มันมาเพื่อให้เราใช้ชีวิตเป็นคนนี้ได้อย่างสบายใจขึ้น สร้างสถานการณ์สภาวะแวดล้อมชีวิตเราให้มันสดใสได้ยิ่งขึ้น ป่านว่าเนี่ยแหละมันเลยเป็นการเดินทางของทางด้านจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เราอุตส่าห์ได้เจอเรื่องที่มันเป็นต้นตอของปัญหาเพื่อให้เราได้มาลองเรียนรู้และเดินทางใหม่ให้เหมาะสมสำหรับตัวเราเองในชาตินี้หรือชาติหน้า หรือไม่อยากมีชาติไหนสำหรับตัวเราเองในอนาคตข้างหน้าก็ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่กระบวนการการเติบโตและการเรียนรู้ของแต่ละคนและในทิศทางที่ตรงกันข้ามกัน ถ้าหากว่าเราเจอใครหรือพลังงานไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่พร้อมที่จะรู้ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะมาทำในขณะนี้หรือว่าในชาตินี้ ก็แปลว่ามันก็คือโอกาสของเขา มันก็คือสิทธิ์ของเขาที่ในอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ หรือเขาจะไม่เปลี่ยนใจ มันก็เป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วเช่นเดียวกันค่ะ อย่าไปรู้สึกว่ามันคือพลังงานที่แตกต่างที่เราจะต้องแบ่งแยก อย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเลือกแต่แสงสว่างแล้วฉันจะเข้าใกล้สิ่งที่เป็นพลังงานลบๆไม่ได้ เพราะว่าหลังๆเนี้ยป่านบอกกับผู้ชมหลายๆคนหรือคนที่มีโอกาสได้ทำเซสชั่นกับป่านจริงๆว่าถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นแสงอะเราเดินไปที่ไหนเราก็คือลูกไฟอะค่ะ แสงสว่างของเรามันไม่ได้ดับลงไปง่ายๆเมื่อเราเจอกับเหมือนเงามืดดำๆหรือพลังงานลบๆที่มันอยู่รอบข้าง แต่เราต่างหากที่จะเป็นคนทำให้สิ่งที่มันมืดๆลายล้อมตัวเราเองอยู่รอบๆอ่ะกลายเป็นสิ่งที่สว่างขึ้น เพราะว่ามันมีทั้งพลังงานส่วนตัว อำนาจความเชื่อ ความเมตตา ความน่ารัก ความสดใสของผู้ชมของทุกๆคนที่มันอยู่ในตัวเรา แล้วแน่นอนว่าในตัวเราเองก็มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เราเคารพนับถือ source energy spiritual guide universe อยู่กับเรา อืม เราเดินไปที่ไหนเหมือนแบบเราเดินไปตั้งสองคนแน่เออ เราฝ่าฟันทุกอย่างได้อยู่แล้วจริงๆค่ะ นี่เป็นสิ่งที่อยากจะเข้ามาพูดกันเล็กๆน้อยๆ แล้วมันคงมีคลิปที่มันจริงจังกว่านี้แหละ ในอนาคตในวันหนึ่งที่ป่านรู้สึกว่า เออ เราเข้าใจในทุกหัวข้อของการมี spiritual ego อย่างแท้จริงแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่ป่านอยากพูดมานานมาก เพราะป่านรู้สึกว่าแบบ เออ เราก็ผ่านมาแล้วอะเราเคยยืนอยู่บนยอดเขาแล้วเราก็แบบมองเหล่ตาลงมาหา หลายๆพื้นที่รอบๆตัวเราเองมาแล้วอะแต่ในวันเนี้ยที่ป่านรู้สึกว่าอืมเรามาถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นคำว่าฉันพร้อมแล้วที่จะอยู่กับที่ไหนก็ได้ที่ฉันจะเป็นกลางอย่างแท้จริงเพราะว่าฉันรู้แล้วว่าโลกนี้มันมีขาวมันมีดำมันเลยเป็นวันนี้ค่ะที่อยากจะเริ่มเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันแล้วก็เผื่อแผ่กับทุกๆคนค่ะเดี๋ยวตอน edit คลิปเนี้ยป่านคงต้องไปนั่งคิดกับตัวเองอย่างจริงจังเหมือนกันว่าในสิ่งที่เราทำอยู่ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันก็ตาโตมากๆแล้วฉันปล่อยมันออกไปอะ <laughs> มันยังเป็น spiritual ego ของฉันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีความตระหนักรู้ว่าแบบเฮ้ย มันอาจจะไม่ใช่ว่ามันคือข้อดีอย่างเดียวนะ ในสิ่งที่เราทำอยู่ เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าในสิ่งที่มันมีขาวมันอาจจะเป็นดำนะ นี่คือความตระหนักรู้ นี่คือ awareness นี่คือสิ่งที่มันทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้า หรือตัดอะไรบางอย่างออกไปจากตัวเราเองได้ อย่างชัดเจนเพื่อการพัฒนาตัวเราเองที่เหมาะสมยิ่งขึ้นของแต่ละบุคคลมันก็คงแตกต่างกันค่ะ แต่ว่าเนี่ยแหละมันเป็นกระบวนการเล็กๆที่มันอาจจะมีความคล้ายคลึงกันของทุกคนที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ อย่างสว่างขึ้น เบาขึ้น เข้าใจพลังงานมากขึ้น อยู่กับโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาไว้เจอกันในไลฟ์คืนวันศุกร์ที่ สิบแปด นี้ค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในทุกสื่อเนาะ เป็นไลฟ์ New Moon in Leo ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นข้อมูลที่ดีที่สามารถเป็นประโยชน์กับทุกๆคนได้ ป่านมีคลิปแบบนี้อีกเยอะแยะค่ะ รวมไปถึงคลิปเปิดไพ่ใดๆด้วย เอาไว้เจอกันได้เลยนะคะ ก็เลยอยากจะขอฝากให้ช่วยกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ เอาไว้เจอกันในสื่อใดสื่อหนึ่งได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ส่วนตัวป่าน It's Sasita หรือใครสนใจให้ป่านช่วยทำงานกับพลังงานส่วนตัวของทุกๆคนให้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านไพ่ หรือการ channeling ดูพลังงานจักระ ส่ง distance Reiki Reiki ทางไกล ยินดีค่ะ ทักมาสอบถามจองคิวได้ทาง ไลน์ Official It's Sasita ค่ะ มีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ แอด It's Sasita ทุกๆข้อมูลอยู่ในกล่องข้อมูลข้างล่าง description box ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ